เดี๋ยวแอด ดูคุณปรับไอเทมจำโอ จี พี เอส อ๋อแอดให้ของนะครับแล้วได้มือถือหนึ่งเครื่องเนาะได้มาแล้ว ได้อะไรอยู่วะรออยู่ เอช เค เอส โอ้ยโอ้โห
คันนี้คุณใช้เลยเอาไหม
โอ้โหอยากแกกให้ผมเขาแก่งเลยเดี๋ยว นี้
If love.
โอ้โหส่วนไอ้เหี้ย
ถึงผมจะไม่ค่อยมีฐานะรวยอะไรแต่ก็มีรถมาใช้ครับผม
สุดยอด โอ้ได้ได้กระชาจำนวนห้าลูกนะครับกระชาสมรสนะครับ
Can I interest you in some religion?
ได้กระชามาแล้วเหลือแต่ตัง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  <laughs> หน้าเงินชิบหายกูเนี่ย
แอดมิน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 ครับแอดมินแอดมินครับผมแอดมินฮัลโหลครับ
เอ้ยมาแล้วเงินอะ เงินเท่าไหร่วะ
ฮัลโหลแอดมิน
เอ้ยห้าหมื่นวะ แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรออ๋อห้าหมื่นก็เอา
ฮัลโหลครับแอดมินนี่ผมไหมฮัลโหลฮัลโหลครับ
ได้ครบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
I still got big homies, fool.
ผมอัด คลิป รีวิวเซิร์ฟให้ครับขอบคุณมากครับแจ้งความร่วมมือนะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
เออผมให้แล้วคันนี้เลยคุณอยู่เปล่า ไม่อยู่ถ้าเกิดไม่อยู่ไม่เป็นไรผมให้
ครับก็กลับสวัสดีนะครับก็มาติดตั้งกันเลยนะครับสำหรับ จี ที เอ San Serve อ่า Alaska Alaska City อ๋อ Roleplay พูดยากวะ เอามาที่ obb นะครับ obb มี Data แล้วก็ตัวเกมนะครับ เข้ามาที่ obb เลยนะครับกด รูปดวงตาเข้าไปครับ กดแช่ไปหนึ่งทีแล้วก็กด แฟ้มสองแฟ้มคัดลอกไปเลยนะครับ ก๊อปมาเลย แล้วก็ไปที่ Data obb ครับ แล้วกดวางลงเลยนะครับก็รอสักครู่นะครับกด นี่ครับเป็นรูปแฟ้มกดวางลงเลยนะครับ พี่มีแล้วพี่ไม่กดนะ กลับมาที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมเอาไปที่ อ่า Data นะครับ นะครับกดไปหนึ่งทีนะให้มันขึ้น นะครับคอมดอทร็อกสกาตาเกมแล้วก็ จี ที เอ นะครับ กดแช่ไปหนึ่งทีครับแล้วกดก็ดูแฟ้มครับ กดกลับไปหน้าแล้วนะครับก็ อ่า Android ครับ Data ครับกดวางเลยนะครับ วาง ของผมพี่ลงแล้วก็ติ๊กถูกไปครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่จะ ขอแบบข้ามไปตอนที่มันเต็มไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ครับก็เต็มแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะได้แฟ้มนะครับ จี ที เอ อ่า คอม Rockstar Game นะครับออกไปเลยนะครับ ไปติดตั้งตัวเกมไปเลยติดตั้งตัวเกมกดนี้ครับตัวเกม กด ติดตั้งไว้นะครับ กดติดตั้งเลยนะครับติดตั้งนะครับ แต่พี่ไม่อันนั้นครับพี่ไม่ติดตั้งนะเพราะว่าพี่มีตัวเกมแล้ว โอเค พี่เขาออกไปเลยนะครับ นี่ครับ อาร์ เอส ไฟว์ เอ็กซ์ นี่ครับ อ่าเสร็จไป เสร็จดิ เฮ้ย เครื่องพี่ ค้างๆแล้ววะ อ้าว อืม เข้ามาที่ อาร์ เอส นี่ครับ ไฟ X นี่ครับ เข้ามา นะ รอสักครู่นะครับ กดไปที่ข้างบนเลยครับ ที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ กดไปเลยหนึ่งที แล้วก็ Data ครับ โอ้ Android Android ครับ Data หาคอม Rockstar Game นะครับ ไหนว่านี่ไง คอม Rockstar Game แล้วก็ N A M E นะครับ เข้าไป นี่ครับ ข้างล่าง U X B หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ U S E R นะครับ กดเข้าไป ทีครับ เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อ อ๋อ ต้องเอาสี่เหลี่ยมข้างหน้าออกนะครับ นี่ ตรงตั้งชื่อนี่ ลบออกเลยครับ สี่เหลี่ยมข้างหน้า อ๋อ ลบออกแล้ว แล้วก็นี่ ลบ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  จะลบเท่ากับออกนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อไม่ได้เนาะ เอามาที่ตั้งชื่อนะครับ A พี่จะเอาตัวแรกพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าต้องตั้งตัวแรกเป็นพิมพ์ใหญ่ก่อนเสมอนะครับ ก็ Z Z นะ เออ อ่ะ เออ เออ ยุงกัดวะเฮ้ย เอา แล้วก็ทับ ตัวแรกก็ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ G P P แล้วกัน โอเคครับ ใช่ครับ เท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ พี่ทำอัดคลิปอยู่ไอ้น้อง <laughs> เซิร์ฟบิน อ้าว เป็นอย่างนั้น มา แล้วก็ตั้งรหัสได้เลยนะครับ พี่เอารหัส Z นี้แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกันครับ ลงทะเบียนไปครับ แล้วก็เอาใหม่ เออ Z X หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ใครเอาไปใช้ก็เอาไปใช้นะครับ รหัสนี้พี่ไม่ได้เล่นนะครับ พี่แค่พี่ตั้งขึ้นมาเป็นตัวสำรองเฉยๆนะครับ นี่ เรื่องนะครับ ตัวละครชายแล้วกัน วันเดือนปีเกิดนะครับ ก็เอา หนึ่งทับสองทับหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ ได้แน่นอนครับสูตรนี้ เรียบร้อย เสร็จสิ้นไปครับ ยืนยันครับ โอ้โห มาแล้วเรียบร้อยนะ นี่ครับ ก็อยู่ในหน้าเซิร์ฟนะครับ ก็ก่อนจะเข้าเซิร์ฟก็พี่พี่จะทิ้ง Discord ไว้นะครับ Discord ก็คือแบบว่าให้ทุกคนเข้าไป อ่า ทักไปใน Discord ของแอดนะครับ แล้วก็บอกว่าเราเป็นเด็กใหม่นะครับ ก็จะได้เงินสองแสนนะครับ ผมได้เงินสองแสนชัวร์ครับ เฮ้ยเหี้ยเป็นไงวะ เฮ้ย นี่ไง แอดหรือเปล่าวะ แอดเล่นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน อ๋อเหี้ย เออ แอดเล่นนะครับ แอดเป็นตัวรอ แอดชื่อแบบ นี่ครับ สีม่วงๆครับ ชื่อเขาแล้วก็ เก้าเก้าเก้า แล้วก็ ไอ ดี ที่ยี่สิบสี่หรือเปล่า นะ ทุกคน ผมจะไปหาแอดนะ อัดคลิปอยู่ อืม โอ้วายดิวาย ไม่ใช่ เข้าไปใกล้ๆหรือเปล่าวะ อ่ะเบิกรถไงเนี่ย อืมหนึ่งร้อยมา เข้ารถดิ อุ้ยยุงกัดว่ะเจ็บ ขึ้นเอาเฮียขึ้นรถยากชิบหาย อืม ไป สัตว์กูไปละ ไม่แผนที่มันขึ้นมันบั๊กหรือเปล่าพี่ก็ไม่รู้นะครับ มาที่กระ อ๋อเฮ้ยเฮีย แอดอยู่หรือเปล่าแอดเอ้ยแอด เดี๋ยวลงรถก่อน แอดอยู่ไหนวะ เอ้าแอดไปไหนเนี่ย แอดสีม่วงๆนะครับ อยากถ้าอยากเจอเขาง่ายๆก็ต้องแบบเฮ้ยมีคนวะเข้าไป แล้วก็ถามเขาซะ ว่า ผมเป็นเด็กใหม่ครับผมเพิ่งเข้ามาเซิร์ฟผมต้องทำไงบ้างครับเนี่ยอืมเสียงต้องเสียงหล่อไหมนะครับ เดี๋ยวโอ้โห ต้องเสียงหล่อนะครับ
ฮัลโหลครับใครเข้าเซิร์ฟมาใหม่นะครับ
ต้องเสียง อะไรนะครับ ฮัลโหลครับได้ยินอะไรครับ นายกพิมพ์ว่า
Careful.
ครับอันนี้
สร้างแก๊งกับผมไหม
อันนี้เข้าใหม่เลยเหรอครับ
เข้าใหม่ครับผมเข้าเพิ่งเข้าใหม่ครับ
หนึ่งครับหนึ่ง
ครับโอ้โหมาแล้วผมเพิ่งเข้าใหม่ครับ
เข้าแก๊งผมไหมครับ
ก็อยากเข้าอยู่นะครับโอ้โหเข้าใหม่ก็มีคนชวนเข้าแก๊งซะแล้วอยากเข้าอยู่ครับ
เข้าแก๊งผมเปล่า ผมมี ผมมีเงินให้ หมื่นห้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ ผมไปหาแอดก่อนแอดแอดโว้ย แอดโว้ย
ฮัลโหลแอดมินตัวจริงอยู่นู่นนู่นอ่ะเออนั่น
ฮัลโหลครับ
Ain't no buses in my hood.
ฮัลโหล ครับแอดครับผมเพิ่งมาใหม่ครับ
แก๊งผมไหมครับผมให้เลยสองหมื่น เอาไปใช้
ผมเข้ามาใหม่ครับทำไงครับ
Look out, brother uncle.
โอเคเพื่อนโอ้โหเข้ามาใหม่เขาก็ชวนเข้าแก๊งยับเลย
หาพวกกันครับหาพวกกันเดี๋ยวผมให้เราใช้หนึ่งคันเลยอ่ะบอ
โอ้โห หัวใจสปอร์ต แอดเอ้ย แอดว่าไงเนี่ยอะไรวะเฮ้ยสร้างแก๊งอ๋อสร้างแก๊งกับผมไหมอ๋อมีคนอยากชวนเข้าแก๊งนะ
เออแอดมินผมขอเออทำไมมันไม่มีให้เก็บเงินเขียวเลยอ่ะ
แอดผมเพิ่งเข้าใหม่ครับ ได้รับของอะไรบ้างไหม
ได้น่าจะได้ครับ
You hit me up, man?
นายกโอ้โหนายกสองคนวะเอาเรื่อง อะไรวะเอ้าพูดอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย เออแบบ เดี๋ยวแอด ดูคุณปรับไอเทมจำนวน จี พี เอส อ๋อแอดให้ของนะครับ แล้วได้มือถือหนึ่งเครื่องเนาะได้มาแล้ว ได้อะไรอยู่วะรออยู่ เอช เค เอส โอ้ยโอ้โห
คันนี้คุณใช้เลยเอาไหม
โอ้โหอย่าแกกให้ผมเขาแก่งเลยเนี่ย
Islam.
โอ้โหส่วนไอ้เหี้ย
ถึงผมจะไม่ค่อยมีฐานะรวยอะไรแต่ก็มีรถมาใช้ครับผม
สุดยอด โอ้ได้ได้กระชาจำนวนห้าลูกนะครับกระชาสมรสนะครับ
Can I interest you in some religion?
ได้กระชามาแล้วเหลือแต่ตัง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  <laughs> หน้าเงินชิบหายกูเนี่ย
แอดมิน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 ครับแอดมินแอดมินครับผมแอดมินฮัลโหลครับ
เอ้ยมาแล้วเงินอะ เงินเท่าไหร่วะ
ฮัลโหลแอดมิน
เอ้ยห้าหมื่นวะ แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรออ๋อห้าหมื่นก็เอา
ฮัลโหลครับแอดมินนี่ผมไหมฮัลโหลฮัลโหลครับ
ได้ครบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
I still got big homies, fool.
ผมอัด คลิป รีวิวเซิร์ฟให้ครับขอบคุณมากครับแจ้งความร่วมมือนะครับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
เออผมให้รถคันนี้เลยคุณอยู่เปล่า ไม่อยู่ถ้าเกิดไม่อยู่ไม่เป็นไรผมให้รถคันนี้ใช้เลยครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาเลยนะครับ
ผมไปสุ่มมาเนี่ย
กระเป๋ากาชาห้าลูก
ผมจะไม่รวยอะไรแต่ผมก็มีรถให้ใช้ครับผม
อ่าฮะ ไปรุ่นดิ
แอดมินเอ่มผมขออะไรได้ไหมอ่ะขออะไรอย่างหนึ่งหน่อยเอ่ม
นี่สุ่มกาชารถนะครับ
เพิ่มมานี่ผมหน่อยดิเพิ่มที่เก็บเงินเขียวให้หน่อยดิ
ผมจะได้อะไรเอ่ย ขอได้รถจักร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 คันเถอะโอ้โห
แอดเพิ่มที่เก็บเงินเขียวให้หน่อยครับ
อือหือรถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สุดหล่อ
มาอีกจะใช้กาชา สุ่มนะครับ พอผมได้รถ
ครับผม
แบบ อือ limited กับเขาสักทีสักคันสักเครื่องเถอะครับ
ฮัลโหลครับดีไหมฮัลโหล
โอ้โหใจะเย็นดีน้องพี่สุ่มกาชาอยู่อ๋อมา
อันนี้สมรสอยู่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับวัยรุ่นครับ
เอิมขึ้นรถมากันครับขึ้นรถมากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบิกรถกันดี
Fool, what is your problem?
มา รถกูจงออกมา ประธานเชิญนี่ รถโคตรสวย มา
จะแต่งรถต่อผมเรียกช่างให้ยังไหม ผม
มีแต่งรถเหรอ
ทัก โอซีช่างให้ไหม
นี่ก็เรียบร้อยขับเรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องๆทุกคน
ฮัลโหลคุณฮัลโหลฮัลโหลคุณฮัลโหลฮัลโหลคุณครับฮัลโหลฮัลโหล
แบบนี้นะครับ แล้วก็มีอาชีพให้เลือกมากมายนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ จี พี เอส นี่ครับงานถูกกฎหมายเยอะนะครับมี อย่างเช่นสถานที่ทั่วไปนะครับมีอู่รถ ร้านอาหารโรง โรงพยาบาล แล้วก็ มีเลเบลแล้วก็สถานีตำรวจใหม่นะครับแล้วก็มีกระดาษเหลืองกระดาษเขียวกระดาษม่วงนะครับ ร้านของชำธนาคารบ้านให้เช่าครับมาดูงานเลยนะครับงานเยอะนะครับ ขุดเหมืองตัดต้นไม้ จุดแปรรูปไม้งานเกี่ยวข้าวงานเก็บผักนะครับงานขุดสมบัตินะครับมีเยอะมากมายครับแม้กระทั่งจุดแปรรูปแร่นั่นเองนะครับ ครับมางานต่อไปงานถูกกฎหมายชิ้นที่สองครับ ก็ คานฆ่าไก่ครับ จุด แล่เนื้อไก่นะครับ เออ ก็ยังมาบอกนะครับว่า สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ ตีอาวุธ เออ เดี๋ยว เอาเฮ้ย เข้ามานะ ตีอาวุธติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พวก ไม้สนุกนี่ตีติดร้อยเปอร์เซ็นต์สนับ แล้วก็มีดติดติดตีง่ายครับ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ เพราะว่า ต้องการพวกหมอตำรวจแม้กระทั่งช่าง อยากเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นนะครับ เป็นเซิร์ฟแนว roleplay ครับ แอดมินใจดีมากครับ เข้ามารับรองครับ แอดมินนี่ใจดี มาก อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นนะครับสำหรับกาชาที่พี่เปิดที่ได้นะครับสิบลูกพี่เอาไปเปิด แล้วพี่ก็แบบ เปิดเอารถหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ไม่เชื่อพาไปดูจุดเบิกรถนะ นี่ครับจุดเบิกรถรถนะเอ้ยไม่ใช่เบิกรถตรงไหนวะเนี่ย แบบ ได้รถพี่ไป หมุนเอารถหมดแล้วนะครับครับแบบ ของฟรีครับ เบิกรถแล้วก็ไปตลาดกลาดกันเลยนะครับ ไปดูกลาดว่าของ อาวุธ damage นี่มีต้องมีอะไรตีบ้างนะครับ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมยังไงลองเออ รถพังหมดเลย เย็ดเค รถกูไอ้สัส เดี๋ยวพี่ จะ ข้ามไปตอนที่ถึง มาก็จะมาถึงอะนะครับ เลเบลแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ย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  อื้อหือ ขับรถอย่างเชด ไอ้เหี้ยแล้วเลเบลอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนอกคอกแล้วโอ้ยเออเข้าไป รถกาชากูสุ่มได้กูไม่กลัว ชนอย่างเดียว เออไง ถึงสิเหี้ย ดูรวมๆแล้วแบบ มันเหมือนแบบ จี ที เอ วี นะครับ ที่เลเบลเนี่ยเหมือน จี ที เอ วี เลย แบบถ้าทุกคนอยากเป็นหมอเป็นอะไรเนี่ย แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้ง Discord ไว้ให้ มา กัน อืม นี่ครับ สนับมือนะครับ สนับมือนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดไม้สนุกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติด มีดสั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติด คาตานะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติด ปืนยิงล้มเท่าไหร่วะ อยากได้วะ โอ้ ปืนยิงล้มอะไรวะ แร่ฟ้า ยี่สิบแท่ง ห้าหมื่นเงินแดงเงินเขียว โอ้โห ฮะ ปืนอะไรวะ เดี๋ยว ปืนยิงแล้วล้ม มันต้องช็อตหรือเปล่า ปืนไฟฟ้าช็อตนะ ตีติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีดสั้นนะ ตีติดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตีง่ายครับ เซิร์ฟนี้เล่นง่าย มีอัปเกรดอาวุธอีก อัปเกรดอาวุธอีก อ๋อสุดยอดเลยนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ครับ อารา อาราสกัต อาราสกัต ซิตี้อะชื่อเซิร์ฟนี้ Caracas city Roleplay นะครับ ก็จบกันที่คลิปแค่นี้นะครับ ได้เงินสองแสนเนาะ ได้เงินสองแสนแล้วก็ได้กาชาสิบลูก กาชาสุ่มรถสิบลูก แล้วก็ได้มือถือและ จี พี เอส นะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นจังเลย เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ เซิร์ฟนี้ ถ้าทุกคนเข้ามาแบบ เข้ามาเล่นเยอะๆแล้วพัฒนา ผมว่าในอนาคตอ่ะ จะเป็นเซิร์ฟที่ดีแล้วเซิร์ฟสนุกมากเลยนะครับ ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ รักทุกคนครับ เอฟ ซี บ๊ายบาย